วันนี้มารับนักเรียน ดูดินักเรียนจะอยู่แบบไหน โอ้
ทำไมได้
นักเรียนจะหาเจอไหม
ก็ช่างมัน
ดีค่ะ
นะ
อ๋อเข้ามา
ก็ลองให้ดูนะ แต่ถ้ามีปัญหาก็ไม่เอานะ
แก ฉันกลัวแบบแม่เขาจะมาเอาเรื่องไงว่าทำไมต้องแบบ
เอาเรื่องไปเลย
ไหน
เอาเรื่องเลย
องศาอยู่ไหนโอ้นี่ไง
ทำไมต้องแบบ มาอยู่ห้องฉันอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาจะว่าไง
องศาติดกระเป๋าด้วย
แบบว่าเอออยู่ห้องมาเร็ว
องศา อ่า
อย่างนั้นอย่างนี้
อ่าสวัสดีครับ โอ้ยกระเป๋า
ถุงมือมายัง
ไม่รู้
ถุงมือมายังอ่ะ
ครับ ครับครูโบด้วยครับครูโบ
สวัสดีครับ
อ่า ไปเดิน
ถุงมือมายังอ่ะ
อะไรมารับก็ถุงมือมายังเลยเหรอ
ใช่
หืม
ถุงมือมายัง
ยัง
อืม
เอ้าใครจะไปรู้ไปรษณีย์ยังไม่ส่ง
แล้วเขามาส่งวันไหน
ไม่รู้
ก็ดูดิเขามาส่งวันไหน
เหรอ
ไปอะบิ๊กมาหนู
ดูที่กระเป๋าตรวจสำรวจกระเป๋าบ้างดิอะไรนี่ซิปก็ไม่รูด อืมเดี๋ยวไปตลาดกับแม่นะเหมือนเดิม
แม่
หืม
หนูหนูมีกี่บาทเนี่ย
อืมกี่บาทเนี่ยนับดิกี่บาท
หนึ่งบาทสองบาท
อืม
สามบาทสาม
สาม
แปดแปด
แปดบาท วันนี้กินไปกี่บาท
ใช่ กินไปห้าร้อยล้านบาท
โอ้ยแม่ให้เงินมากี่บาท
สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
กระติบฟันนะมันมาอยู่
กินไปกี่บาท เหลือแปดบาทนะ
กินไอติม
กี่บาทล่ะ
ไอติมสิบห้า
ฮะ
ไอติมสิบ
สิบสองไม่ใช่เหรอ
มากดไม้สิบสอง
อ้าว เอามั่นใจ ไป เดิน อ้าว โอ้
ต้องไหว้
ไหว้ไหว้นี้ด้วยเหรอ
ใช่
ใครอ่ะไหว้ใครเนี่ย
พ่อหนู
ราชการที่เท่าไหร่
อ่ะ
ราชการที่เก้าโอ้ ก่อนกลับต้องไหว้ด้วย
หรือว่าตอนที่มึงมาโรงเรียนก็ต้องไหว้
เหรอ กำลังจะออกไปหน้าโรงเรียน นานๆทีแม่จะมารับ คุณครูสวัสดีค่ะ มาทางนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เอามองหน้ายาย
แม่ขออีกสองบาทได้ไหม
ฮะ อ่ะเป็นกี่บาทรวมกัน
จะซื้อ สิบบาท
จะไปซื้ออะไรลูก
ชาไข่มุก
โอ้กินทุกวันเลยเหรอ
กินทุกวัน
ไม่กลัวอ้วนเหรอ
ไม่กลัว
โอ้โห
ออกกำลังกาย
ฮะ
ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ออกกำลังกายอยู่แล้วเหรอ โอเค ไป.